สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราทำจูโน่กันนะคะ ก็คือหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือบางคนก็อาจจะรู้จักแล้วนะ เออนะ ขออนุญาตเอาตุ๊กตามานะคะ เพราะว่าวันนี้เราใช้ซองของน้องไปทำจูโน่นะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลงานแรกๆของเราที่เราทำจูโน่ครั้งแรก ที่จริงมันไม่ใช่ครั้งแรกนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ คือสมุดนี้เพื่อนเราให้มา ก็จะเป็นจูโน่แบบธรรมดาแบบปกตินะ แล้วก็คือแบบทำตามคนใน TikTok เลยนะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็เราอะเอาใบไม้มาลองใส่ถุงดูอยากรู้ว่าถ้ามันเหี่ยวหรือมันเป็นยังไงมันจะเป็นแบบไหนนะ แล้วก็มีแบบ ดอกไม้ใบไม้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกซองขนม แล้วก็พวกป้ายสินค้า นะคะ วันนี้เราก็จะมาลองทำการก็คือไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะ แล้วก็จะมาใช้ถุงนี้กัน เราขอไปตัดก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนก็ได้มาทั้งหมดสี่ชิ้นนะ ก็จะได้เป็นตัว secret และก็ตัวนี้แล้วก็สุด ตัวนี้ที่เรามีกับตัวนี้ที่เราไม่อยากได้ แล้วก็ตัวนี้มาอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็ ป้ายชื่อกล่องสุ่ม แล้วเราก็จะไปหากระดาษมาเพิ่มด้วยนะ นี่ค่ะทุกคนเราก็จะมาหาในแฟ้มเรากันเลย ขออนุญาตเอากล้องสูงนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ทำเนาะ ก็คือคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง นี่ค่ะกระดาษสีชมพูอันดีอันเดิมอันเก๋อันโก นะคะ โอ้ โอ้โห ก็คือช่วงนี้กระดาษเราคือแบบใช้ไปเยอะมากเลยจะเหลือประมาณน้อยนิดนะคะ โกโก้สุดโอเคทุกคนเราเจอแล้ว นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นกล่องชินจังที่เรายังมีอยู่แล้วเราขอเดี๋ยวไปตัดก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะได้มาประมาณนี้นะ คราวนี้เราจะไม่ใช้สติกเกอร์นะคะเพราะสติกเกอร์เราจะเบิดแล้วหรือสุด แล้วก็จะยังมีแพ็กเกจอันนี้อยู่ โอเคทุกคนเราขอไปตัดก่อนนะ เราก็เอามาแค่ชิ้นหนึ่งนะคะ โอเคทุกคนเรามาเริ่มทำกันดีกว่า ขั้นแรกของการทำก็คือการจัด ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำหนองหน้าติดไหมนะ ทุกคนแต่เราอยากจะบอกเราเตรียมถุงมาด้วยนะคะเพราะว่าอยากจะเก็บอะไรเป็นที่ระลึกสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออยากเก็บอันนี้เป็นที่ระลึก ก็คือเราจะเอาใส่ถุงแล้วก็ติดสกอตเทปแล้วก็ติดไว้ เหมือนแผ่นนี้นะคะ ที่เราติดไว้แบบนี้ นะ เป็นแบบนี้เลย นะคะ เพราะว่าเราได้ตัวนี้ไงเราเลยอยากจะใส่ถุงแล้วก็เก็บไว้ นะ คะ ทุกคน แล้วก็จะมาจัดกันเลย อาจจะไม่ค่อยเข้ากันนะ เพราะว่ามันมั่วๆซั่วๆกันไปหมดนี่ทุกคนแล้วเราก็เหลืออันแผ่นนี้มาจากหน้าที่แล้วนะทุกคนเลยจะเอามาติดตรงนี้สักนิดนึงให้มันน่ารักน่ารัก แล้วก็กระดาษที่เราตัดมานะน่าจะใช้ได้หมดไหมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า คือแบบแผ่นมันก็ไม่ได้ใหญ่นะแก แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะติดไปตรงนี้โอเคทุกคนเรามาเริ่มติดสกอตเทปกัน ติดสกอตเทป ก็ติดสกอตเทปเสร็จแล้วนะคะทุกคนเพราะว่ากลัวคลิปมันยาวเกินนะ นะคะแล้วก็จะมาทำซองอันนี้กันนะทุกคนคลิปหน้าถ้าใครอยากให้เราคือซองอันนี้เราจะไม่หยุดคลิปนะเราจะทำไปด้วยเลยนะคะถ้าคลิปหน้าใครอยากให้เราทำอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่าเราชอบทำคลิปยาวอยู่นะแต่คลิปยาวมันมีข้อเสียก็คือ อาจจะนานนิดนึงนะทุกคนก็ ช่วยกันดูหน่อยแล้วก็ช่วยติดตามช่วยกดไลค์ด้วยนะคะ คลิปเราจะได้มีคนดูเยอะๆนะ โอ้สกอตเทปติดกัน นะคะ เออ ถุงยับอีก ก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะดูก่อนว่าเราจะติดแบบไหนโอเค เดี๋ยวอยากสมุดให้ทุกคนดูนะ ก็คือการทำจูโน่อะทุกคนมันเป็นการที่แบบ เออมันเป็นแบบงานศิลปะอีกอย่างของเราเลยนะในชีวิตประจำวันเพราะว่า คือหลังจากที่เราเข้าวงการจูโน่อะเวลาเราเห็นซองขนมน่ารักน่ารักเราก็เก็บมาทำจูโน่นะ จูโน่ของเรานะคะก็เสร็จเป็นที่ว้ายโทรศัพท์จะหล่น ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะพร้อมกับซองเก็บของอันนี้นะ นี่ ก็คือตอนนี้จูโน่เรามีทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่หน้าแล้ว นะส่วนอันนี้เป็นแบบที่เก็บของที่ระลึกทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมา กดตู้สุ่มการ์ดด้วยนะคะสักหนึ่งอันนะ ก็คือร้านจะมีแบบ ฟรีนะทุกคนก็คือช่วงนี้อยู่ในช่วงฟรีอยู่นะก็ใส่ตังค์เข้าไปเลยจ้าก็คือไม่ใช่ใส่ตังค์ดิใส่กระดาษก็คือลือตังตู้ให้ใส่กระดาษ ก็จะเอาเป็นวงวัดนะ มาดูกันค่ะว่าจะได้ใครอันนี้สุ่มด้วยนะว่าจะได้ใคร อุ้ยได้คอปเปอร์ใครอยากให้สอนทำก็คอมเมนต์มาข้างล่างเหมือนเดิมนะคะคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย